Okay. When I see your mother stand there so brave and chase them.
ดี เจ Topeng
I see your mother, I see your pain.
Remix.
Tell me your problems.
โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับนายชัยของดีมีวิชนท้ายนะครับผมก็ อี พี นี้ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมก็ที่ถ่ายให้เพื่อนดูนะร้อยสิบคันนี้นะครับผมนี่นะ ที่ว่าปั้นใหม่ทั้งคันครับ ก็สภาพก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นรถทรงเชง คันแรกในหมู่บ้านนะครับทุกคน เสร็จเครื่องก็เป็นเสร็จเครื่องห้าสามนะ ถ้าทุกคนอยากเห็นคันนี้ test ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม คือว่าอยากให้ test นะอันนี้ก็เป็น ของชนะของพี่ก๊อตนะครับผมคอตอะไรแต่ง น่าจะเป็นของพี่ก๊อตเยอะอยู่นะครับผมนี่นะสติ๊กเกอร์ ก๊อตอะไรแต่ง จี ที เค ครับผม อาร์มก็ อาร์ม ของพี่ก๊อตครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวพามาดู ทำมาดูครับสเตอร์ครับผมเป็นสเตอร์ยี่สี่ฟันนะครับผม แล้วก็มีโซ่ ซื้อมาใหม่สเตอร์หน้า สิบสี่ครับผม ประมาณนี้ครับผมก็เป็นอาร์มย่น มิเนียม ย่นแบบเต็มระบบเลยนะครับผมนี่นะย่นได้สุดเลยเลยแหละแต่ว่าต้องตัดตรงนี้นะครับผม ก็จะทำให้ แรงมันเยอะกว่าเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้แหละพอแล้วครับผม ส่วนโช้คหลังก็เป็นโช้คพอดนะทุกคน มีน็อต พอด สีฟ้าประมาณนั้นครับผม เบาะครับผมนี่นะเบาะส้ม คลิปก่อนก็ยังไม่ได้ถอดให้เพื่อนดูนะครับผมนี่นะให้ดูครับผม บางความบางก็ประมาณนี้เลยครับผม ช่างป้อม เย็ดอย่างเอาอะครับทุกคนสวยจริงนะคันนี้แล้วก็มีน็อตพอดด้วยนะโอ้คนดูครับผม นี่นะ ได้เหรอเฮ้ย เดี๋ยวทำมาดูฝั่งนี้กันนะครับผม ทีนี้ก็จะจะพาทุกคนมา ติดเครื่องคันนี้นะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวเอาสนิปถอด ถอยหลังก่อนนะครับผม มันกีกานะทุกคน นี่เลยครับผมที่เด็ดครับผมอยู่ตรงนี้เลยครับผมมาดูใกล้ๆครับ นี่นะเป็น ท่อ ใหม่ๆร้อนๆเลยครับผมเป็นท่อของพี่ก๊อตนะทุกคน นี่ครับผม เป็น ป้ายน้ำเงิน แล้วก็มีมิเนียมยึดท่อเป็นท่อย่น ลายก็จะยาวๆนิดหน่อยนะครับผม เต็มระบบครับผมก็เครื่องทำลูกมานะ ทำห้าสามก็ไม่รู้ใครรู้รายรายละเอียดนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ ส่งรถก็เตี้ยๆนิดหน่อยนะครับผม โช้คหน้าก็ตัดเกณฑ์มาแบบสำเร็จรูปเลยนะครับผม เป็นแบบตัดเกณฑ์ดัม ใส่ได้เลยครับผม พี่ก็จัดมาให้แบบ เป็นชุดเลยนะพร้อมใส่ประมาณนั้นฮะทุกคน แค่ซื้อ นั้นนะครับผมเป็นลูกปืนหน้าหลัง ใส่ได้เลยครับผม ใส่มาหล่อๆเลยครับ แต่เก็บเครื่องก็ ห้าสาม ก็วัยรุ่นก็ค่อนข้างฮิตนะครับผมเต็มห้าสามครับผมก็ เอามั่งอ่ะ แถวบ้านผมก็ไม่เคยมีนะครับผมก็เอาคันนี้ก็ อยากเจอครับผมอยากเจอกับหมู่บ้านอื่นใคร คิดว่ารถตัวเองแรงก็เอามาเจอได้นะครับผม พิกัดอำเภอพระพลาชัยนะครับผมก็สกิดมาได้นะเฟซ ผมนะนายชัยเออ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเครื่องคันนี้ดีกว่าครับผมว่าเสียงมันจะลั่นแค่ไหนนะทุกคน ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมขอคนละไลค์ครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมนะเออ ฟังเสียงกันครับผม เสียงเดินเบาครับทุกคน อันนี้เป็นเสียงเดินเบานะครับผมเป็นเสียงสดจากโทรศัพท์นะครับผมก็อาจจะไม่ไม่ค่อยเหมือนเสียงจริงเท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ลให้ให้ฟังนิดหน่อยนะเบิ้ลเยอะไม่ได้นะครับผมอยู่ในเขตหมู่บ้านถ้าอยากฟังก็ ไปชม อี พี หน้าละกันครับทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะผม เออก็ประมาณนี้นะครับผมไม่อยากเบิ้ลเยอะนะทุกคนเดี๋ยวมันรบกวนชาวบ้านครับผมก็อยู่ ในเขตหมู่บ้านนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูรถผมก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับผม นี่นะ ส่วนนี้ครับผม โอ้โหแม่งไอ้นั่นนะครับผมมันขาด นี่นะทุกคนโซราโซราลินครับผมไม่รู้ว่าเป็นกับสาเหตุอะไรนะ อันนี้ก็เป็นท่อครับผมท่อแม่งกลางชิบหาย หม้อน้ำครับ เหลือไว้ตรงนี้เลยก่อน นี่นะภาพตอนนี้ แม่งพังทีละสองคันเลยครับผม ดีมก็กำลังซ่อมนะตอนนี้ เดี๋ยวได้ชมแน่นอนครับผม ดีมของผมนะอีกไม่นานครับผม อันนี้ก็เพิ่งเปิดผ่อนมาใหม่นะ ขับได้แค่ วันสองวันเองครับผมไปเมืองนะวันนั้น ไปคัดตัวครับผมเดี๋ยวพามาดูดรีมกันครับ อันนี้ก็เป็นอะไรนะทุกคน นี่ครับผมเป็นอะไรดรีมครับผม ก็แกะออกหมดแล้วแหละ สภาพประมาณนี้ครับผม
แคมจำหน่ายนะ
มีแคมจำหน่ายนะครับผมนี่นะ แคมรถแข่งสเต็ปห้าสาม ห้าสามนะทุกคน สนใจติดต่อมาได้นะ อันนี้ห้าสามเต็มระบบ มาติดต่อได้นะ ห้าสามเต็มระบบครับผมใส่ไปแรงแน่นอนครับผม
ห้าสามไปก็เอา
ให้ดูรถด้านในครับผม นี่ก็เป็นดรีมเชงอีกคันนะเป็นของรุ่นพี่จอดเอาไว้ สภาพค่อนข้างที่จะ เลอะครับผม ก็ไม่ได้เช็ดนะทุกคน ให้ดูครับผม โอ้โหสุดนะทุกคนคันนี้ ดูท่อครับผม เอ เอช ที ท่อกระดกครับผมก็มีพักเท้าด้วยนะซื้อมา ใส่โดยเฉพาะเลยเลยครับผมเป็นสำหรับใส่ท่อนี้นะ นี่ผมท่อ โอ้โห
เดิมเดิมโรงงาน
เดิมโรงงานครับผม ก็หลังเป็นหลังดำนะทุกคน
ของเด็ด
ของเด็ด
แล้วหน้าสิบเจ็ดแล้วหลังสิบแปด
ล้อหน้าสิบเจ็ดล้อหลังสิบแปดครับผม เดี๋ยวพาดูดรีมกันครับทุกคนเห็นเดี๋ยวคนถามหานะ นี่เลยครับผม ก็ตัวนี้ก็สภาพค่อนข้างกลาง กลางจริงครับทุกคนโอ้โห กำลัง ทำการอยู่ครับ ก็น่าจะอีกไม่นานนะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มประกอบแล้วแหละ รอแค่ อัดลูกปืนใหม่นะครับผม ข้างข้อ
ดูจักรยานเนาะ
อ่าฮะประมาณนั้น อันนี้ก็เป็น รถเจ้าของอู่ครับผม ไปสิบ เป็นสำนักของช่างบิ๊กนะครับผมทำกับช่างบิ๊กไปแล้วรอบหนึ่ง
ทำเองจ้า
แล้วก็ อัพสเต็ปอัพไซส์นะ ทำเองครับผม รอบอัพไซส์เป็นทำเองครับผมห้าสามก็ นี่เป็นอะไรครับ
เขาเวียงแค่เป็ด
อันนี้เขาเวียงชักเปนะครับผม ถ้าใครสนใจก็เข้ามาทำได้นะครับผม
อีกเยอะ
เออ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแคร้งของดรีมครับผม เป็นรถผมนะ โห อะไรครับทุกคนนี่นะมีมัก มักฝรั่งเลยครับผม
เกียร์เกียร์
<laughs> โอ้โห
รับรองรับประกันร้อยยี่สิบบวก
อันนี้ก็สนใจมาทำได้ครับผมแคมทอสทอสเดอร์ ร้อยสี่สิบบวก
ต้องเจอส้นตีน
นี่ครับผมหน้าร้านนะ รถก็ค่อนข้างเยอะครับผม เข้ามาทำได้นะทุกคน
อู่ช่างหลิวเล็กปักหมุดไปด้วยครับ
อู่ช่างริวล็อกแรก อ่าโอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าละกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับทุกคน
นี่ต้องถอดโมก
Always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby, you're the boss at home.